สาม
เจริญพรญาติโยมគ្រប់គ្នាเด้อ นี่วันนี้เราอยู่กันที่ทุ่งนา ดูบริเวณกว้างๆ โยมเอ้ย วันนี้เขาก็เกี่ยวข้าวแล้วเด้อ นี่ที่บุรีรัมย์เรานี่ วันนี้อาตมาจะได้พามาดูไอ้ต้นไม้วิเศษนะ เป็นผักวิเศษด้วยนะ อันนี้สามารถรับประทานได้เลยนะ เราจะเอาไปจิ้มกับน้ำพริกก็อร่อย และเราก็จะเอาไปใส่ต้มปลาก็อร่อยนะ ยิ่งจะใส่ต้มปลาด้วยโยมเอ้ย สุดยอด แบบสดแบบ โอ้ แบบ โอ้ ดูดยอด ดูดยอดเลยโยม อร่อยคลั่งนะ นี่วันนี้หลวงพี่ก็เดินมาทุ่งนา นี่ก็เจอนี่เยอะแยะเลยนี่ นี่อันนี้ก็กำลังออกดอกสีม่วงๆ เลยนี่ อันนี้ก็ในทางไสยศาสตร์นะโยมนะ อันนี้ในทางไสยศาสตร์ ก็มีอาจารย์บรมโบราณท่านได้กล่าวไว้ว่านะ อันนี้ผักอีแยงนี่ก็สามารถเอาไปตากให้แห้ง เวลาคนโดนของโดนคุณไสยอะไรก็สามารถเอานี่ไปตากแห้งแล้วก็เอามาปั่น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  เอามาบดบดบดโยมนะ เอามาตำก็ได้นะ ให้มันละเอียด แล้วก็เอานี่เลย จับกรอกใส่ปากเลยโยม รับรองหายนะ อันนี้คนโบราณ บรมโบราณ บรมครูได้กล่าวไว้นะ อันนี้ก็นี่เห็นไหมนี่ โอ้ ต้นใหญ่จนนะนี่ นี่หลวงพี่ได้จะถอนไปเอาไว้นะ ใส่ต้มปลาก็ได้ ใส่แกงก็ได้ อันนี้ไม่รู้เขาเรียกว่าผักอะไรนี่ อันนี้ โอ้ แบบหอมมากโยม หอมกลิ่น 10 โยชน์นะ แบบกลิ่นหอม 10 ลี้เลยนี่
ขนาด นี่ ขนาดลมแรงๆ ยังได้กลิ่นนะ
นั่นแหละ ขนาดแค่มีลมโยมเอ้ย ยังได้กลิ่นนะ เห็นไหมนี่ หลวงพี่แค่นั่งเฉยๆ ยังได้กลิ่นเลยนี่ ไม่ใช่กลิ่นอะไรนะ กลิ่นตด <laughs> ไม่ใช่โยมเอ้ยนะ กลิ่นผักนี่แหละนะ หอมแบบหอมมากเลยนี่
หอม หอมจริง
นี่ หอมจริงนี่ นี่ดูเด้อนี่ อ้ว นี่ อันนี้ก็เราสามารถเก็บไปปลูกได้นะ นี่ มีทั้งรากด้วยนี่ เยอะแยะเลย นี่เราก็เอาไปบดก็ได้โยมนี่ อันนี้เขาให้ อันนี้แล้ว เขาไปโจรแล้วนะ นี่ทางนี้นี่มีเยอะเลยนี่ อ๋อ นี่ไม่ใช่ ใช่ไหม ไม่ใช่ อันนี้เป็นญาติพี่น้องมันโยม อันนี้ญาติพี่น้องมันไม่ใช่ <laughs> อันนี้ก็นี่ อันนี้ก็ มันเป็นออกดอกสีม่วงๆ นะโยมนี่ แบบนี้เด้อ นะนี่ อันนี้เราไม่ได้พรากของเขียวนะ เราพรากของสีชมพูนะ โอ้ นี่ เห็นไหมนี่ แบบกระนวดกดกุเลยเนี่ย โอ้ เยอะมากเลยนี่ นี่หลวงพี่นี่ถ่ายเห็นด้วยเด้อนี่ นี่โยมเอ้ยนี่ เห็นไหมนี่ มาทางรากทางโคนเลยนี่ มาทางโคตรเหง้าเลยนี่ โคตรเหง้าสักราชเลยนี่ เห็นไหมนี่ เจ๊ เจ๊ นี่ของอย่างงี้เด้อนี่ นี่ เราก็ถอนไปเลย ถอนไปปลูกก็ได้นะนี่ นี่เอาไปใส่กะละมังใส่อะไรปลูกไว้ก็ได้โยมนี่ ก็ดิบก็ดีนะ ใครอยากมาเด็ดอยากมาอะไรก็ได้มาตามทุ่งนาเลยนี่ ว้า นี่ อันนี้ก็แบบรากใหญ่เลยนะนี่ ไหนเดี๋ยวก็จะไปหาดูรากใหญ่มันก่อน
วงเล็บไม่ใช่นาเรานะ
ไม่ใช่นาเรานะโยม ไม่รู้นาใครนะ นี่ สมัยแต่ก่อนเยอะโยมเอ้ย สมัยแต่ก่อนมาแบบตามทุ่งนาอะไรอย่างงี้นะ ก็นะ มีคนแก่เล่าให้ฟังว่าจะอายงอมนี่แหละ เวลาไปขี้ตามทุ่งนาก็จะเอาอันนี้เช็ดตูดโยมเอ้ย อาตมาฟังแล้วก็ เออ ดอยี่นะ สกปรกอะ รับไม่ได้เลยอะ ดูนี่ เห็นไหมนี่ เยอะแยะมากมายนะ เราสามารถเอาไปใส่ต้มปลาก็ได้ เอาไปตากแห้งใส่ต้มปลาใส่อะไรก็ได้โยมนะนี่ เก็บไว้ได้เป็นปีนะนี่ เก็บได้นานมาก นี่เก็บไว้ได้นานมากเลยนี่ เดี๋ยวหลวงพี่จะเดินดูไปเรื่อยๆ นะ
โอ้ย เยอะ
โอ้ หลวงพี่ทางนี้เยอะแยะมากมายเลยนี่ นี่เห็นไหมนี่ ตามคะนานะโยมเนอะนี่ โอ้ นี่ นี่เด้อนี่ เห็นไหมนี่ โอ้ แบบเยอะมากนี่ เดี๋ยวหลวงพี่ก็จะเด็ด นี่ก็คิดถึงสมัยแต่ก่อนโยมเอ้ย ตอนสมัยเรายังเล็กๆ เด็กน้อยๆ เราก็ไปเด็ดอันนี้แหละ ให้แม่เอาไปต้มปลานะ นี่ โอ้ นี่ก็อีกนี่เยอะแยะนะ เด็ดไม่หมดหรอกโยมเอ้ย ต้องเอาถุงปุ๋ยมา หลวงพี่ไม่ได้ใส่ถุงมาด้วยนะ หลวงพี่ชอบสดๆ เลย หมายถึงถือสดๆ อย่างนี้นะ น้อยนี่ เห็นไหมนี่ เยอะแยะ นี่ เด็ดเอาเลยนี่ ใครอยากได้ก็มาเด็ดเอาเด้อ หลวงพี่ไม่เด็ดให้นะ นี่ ดูสวยๆ เลยโยมเนี่ย แบบเนี้ย เราก็เลือกเด็ดอันไหนสวยๆ ก็ได้ ถ้าเราจะเก็บไว้กินนะโยมนะ นี่ เดี๋ยวเลยหลวงพี่เด็ดให้ดูเฉยๆ นะ ว่ามันเยอะมากแค่ไหนนี่ โอ้ นี่บริเวณตามข้างคะนานี่เต็มเลยนี่ เห็นไหมอันนี้
โอ้
นี่เยอะมากนี่ แบบตามข้างคะนานี่ เห็นไหมนี่ ว้า โอ้ แบบชอบมากเลยโยม การเด็ดผักเด็ดอะไรอย่างงี้นะ อันนี้เราไม่ต้องปลูกนะ ไม่รู้เจ้าของเขาจะมาไล่เราไหมนะ เจ้าของเอ้ย อย่าไล่เราเด้อนะ ไม่เป็นไรหรอกนะ รู้จักกันอยู่นะ นะ ไม่รู้รู้จักกับใครนะ <laughs> นะนี่ นี่เยอะแล้วโยมเอ้ย นี่ แบบเยอะแยะมากมายเลยนะ เดี๋ยวจะเอาไปต้ม ไปให้แม่ครัวต้มปลานะ นี่ นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนนะ
เดี๋ยว
ให้แม่ครัวเอาไปต้มปลา
เดี๋ยวตัดรากฝังกะละมังไว้
คือจะเอาไปฝังกะละมังไว้ก็ได้นะนี่โยมเด้อนี่ เดี๋ยวดูก่อน โอ้ นี่แหละพอแล้วนะ เยอะแล้วโยมเอ้ย เจริญพรเด้อนะ ช่วงนี้ก็เย็นแล้วนี่ ดูเยอะแยะมากมายเลย กู๊ดบาย บายบาย แต่ว่า ยี่ คิมิโนโตะ <laughs> สนอมนะ